เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนมักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับไม่พอหลับไม่ลึก แล้วก็ปวดเมื่อยเวลาตื่นขึ้นมานะคะ แม่เกดเนี่ยเป็นประจำจนวันหนึ่งได้มาเจอหมอนเพื่อสุขภาพ เออเอาจริงๆนะ คือหมอนเพื่อสุขภาพเนี่ย ไม่เคยคิดจะใช้แบบคิดใส่ใจกับเรื่องตรงนี้เลยอะคือคิดว่าแบบเออหมอนมันก็เหมือนเหมือนกัน ต่างกันที่ความนุ่ม ความแบน ความหนา standard ปกติธรรมดา แต่พอมาได้ลองใช้จริงๆแล้ว คือแบบ เออ มันต่างกันมากจริงๆนะ มันมีความรู้สึก และโดยเฉพาะแบบ เออ อันเนี้ย หมอนใบนี้ที่แม่เกดจะแนะนำคือ เป็นนวัตกรรมที่แบบ เออ มันแตกต่างกับสมัยก่อนเยอะมาก เยอะจนแบบเห็นได้ชัดเลยแบบว่า ถึงความนุ่ม ความเบา หลับสบาย ช่วยลดอาการนอนกรนได้ด้วยนะ ใครที่แบบมีคุณสาที่แบบนอนกรนหรืออะไรเงี้ย มันช่วยลดการนอนกรนได้ ลดนะคะ ไม่ใช่หายแบบนอนปุ๊บโอ้ไม่กรนและไม่ไม่ใช่นะ เออ อันนี้คือตัวอย่าง วันนี้แม่เกดเลยจะมารีวิวหมอนเพื่อสุขภาพ ยี่ห้อของเขาคือเชอรินค่ะ เป็นหมอนนวัตกรรมใหม่จาก TEMPsoft นี่ให้ดูอันนี้ อันนี้คือหมอนที่แม่เกดถืออยู่นี่แหละค่ะ นุ่มเบา แล้วก็ เออไม่รู้สิ ส่วนตัวชอบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ และชอบลองอะไรใหม่ๆ พอได้เจอหมอนใบนี้แล้วเขาแบบเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นจากของ FN โดยตรง เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเลย เอ้ยมันน่าลอง เป็นคนที่ชอบลองอยู่แล้ว มันยิ่งน่าลอง ก็เลยแบบอ่ะ ลองดูใบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะ นวัตกรรม TEMPsoft เป็นนวัตกรรมที่ช่วยเรื่องการระบายความร้อนออกจากหนังศีรษะเวลาเราพักผ่อนเวลาเราหลับ ทำให้เราหลับลึกขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องการลดการปวดต้นคอปวดคอในการในการนอน เพราะว่ามันสามารถจะระบายความร้อนอตอนเรานอนแล้วก็เรื่องสรีระในการนอนได้ดี นี่ใบใหญ่ขนาดนี้เลยมองเห็นไหมเก๊ไหมคะ ใหญ่แบบเนี้ย ใหญ่แบบ อืมใหญ่มาก ตรงนี้คือเป็น soft gel ใช้เรื่องระบายความร้อน เห็นเขาว่าว่า soft gel เนี่ย มันก็เวลาจะพลิกซ้ายพลิกขวา มันก็สามารถระบายความร้อนได้ดี แม้เราใส่ปลอกหมอนนะคะ จริงๆ มันก็ควรจะใส่ปลอกหมอนเพื่อสุขภาพเนาะ ด้านข้างความหนาประมาณนี้ อันนี้เป็นรุ่น contour ไว้สำหรับคนที่ชอบนอนตะแคง ไม่เคยชอบนอนตะแคงซ้าย ตะแคงขวา พลิกไปพลิกมา แล้วก็ต้องลุกมาดูตัวเล็กบ้างอะไรบ้าง รุ่น contour เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลยค่ะ ก็เลยทดลองใช้รุ่นนี้ ก็ถามว่าประทับใจไหม บอกได้เลยว่าประทับใจมาก ด้วยนวัตกรรมใหม่ ความนุ่ม ความรองรับสรีระทำให้นอนหลับลึกขึ้น ช่วยลดเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วย บางทีเราทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย เวลานอนมักจะมีกรดไหลย้อนขึ้นมา อันนี้ก็คือมันช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ดีเลยทีเดียว และที่สำคัญ แม่เกดชอบมาก กับนวัตกรรมนี้คือ หมอนนวัตกรรมใหม่ของ TEMPsoft รุ่นนี้ไม่ต้องซักไม่ต้องตากแดดค่ะ แค่เขาใช้คำว่าทำความสะอาดแบบ เออปัดปัดหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำเช็ดๆเบาๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วหมอนเราก็ต้องเปลี่ยนหมอนทุกสองปีอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือไม่ต้องซัก อย่าเรียกว่าไม่ต้องซัก เรียกว่าห้ามซักห้ามตากแดดเลยค่ะ วิธีการรักษาง่ายดายตอบโจทย์แม่ๆที่ไม่มีเวลาอย่างแม่เกดมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจลองไปหาข้อมูลได้ในที่ FN นะคะ บอกได้เลยว่าหมอนเพื่อสุขภาพ แม่ๆควรต้องมีติดบ้านไว้และใช้เป็นประจำค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี ของโอเห็นไหม ขยับนิดนึงก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก สามสิบกว่าเองนะ ลูกสองก็ต้องทำใจนะคะ ทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย สุขภาพมาเป็นที่หนึ่งค่ะ วันนี้แม่เกดไปก่อนนะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้มีของดีอะไรจะมาบอกต่อ จะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย